ตรวจเช็คอุปกรณ์การติดตั้งจากคู่มือการติดตั้ง และเครื่องมือสำหรับประกอบอุปกรณ์ ทำการถอดชุดเสาสวิงหน้า และเสาสวิงหลัง โดยการถอดน็อตจานออกจุดละสองตัวทั้งหมดสี่จุด เพื่อความสะดวกในขั้นตอนการติดตั้งข้อต่อๆไป
ทำการถอดพลาสติกปูพื้น ไลเนอร์
เพื่อทำการตั้งระยะตำแหน่งสำหรับรูเจาะ ใช้โฮซอขนาด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร เจาะรูด้านหน้าเพื่อยึดควิกแคมป์และรูสายไฟ ใช้โฮซอขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เจาะรูด้านหลังสำหรับใส่บูทยางค้ำกระบะ ทำการสอดสายไฟด้านที่มีฟิวส์ร้อยลงจากลูกกระบะมาที่ด้านใต้ตัวรถ เพื่อทำการเดินสายไฟไปยังห้องเครื่องจากด้านใต้ตัวรถ ขั้นตอนการติดตั้งสายไฟที่ขั้วแบตเตอรี่ สายสีแดงให้ต่อที่ขั้วบวก สายสีดำต่อที่ขั้วลบ จากนั้นขันยึดให้แน่น ทำการจัดเรียงสายไฟให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยสายรัด ในขั้นตอนนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ชุดประแจเบอร์ สิบสอง และ สิบสาม ทำการคลายน็อตและโบลต์ที่ตัวฐานชุดโช้คอัพไฟฟ้าเพื่อเตรียมการติดตั้ง ประกอบชุดฐานโช้คอัพไฟฟ้าเข้าด้วยกัน ทางด้านซ้ายและด้านขวา ทำการปรับระยะชุดน็อตภายในรางอลูมิเนียม โดยที่น็อตตัวที่สองและสามใช้สำหรับประกอบยึดชุดโช้คอัพไฟฟ้า ทำการประกอบชุดโช้คอัพไฟฟ้าเข้ากับชุดรางอลูมิเนียมจุดที่หนึ่ง และที่ปีกไฟเบอร์ด้านนอก จุดที่สอง จัดทำลักษณะเดียวกันทั้งด้านซ้ายและขวา จากนั้นทำการปรับระยะชุดโช้คอัพไฟฟ้าวัดจากขอบด้านในซ้ายถึงขอบด้านในขวา ให้ได้ระยะระหว่างกันที่ หนึ่งพันสามสิบ มิลลิเมตร ทำการตั้งระยะสำหรับจัดวางชุดอลูมิเนียม โดยวัดจากขอบไลเนอร์ด้านหน้ามายังด้านท้ายที่ระยะ แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทางด้านซ้ายและด้านขวา จัดเตรียมชุดอลูมิเนียมสำหรับทำการเจาะรูยึด ให้ขอบอลูมิเนียมเสมอเส้นที่ได้ทำการตั้งระยะไว้ และเสมอขอบไลเนอร์ด้านบน ทำการเจาะรูตามระยะรูเจาะที่ชุดรางอลูมิเนียมด้วยสว่านขนาด หก มิลลิเมตร จากนั้นใช้สกรูเกลียวปล่อยขนาด สอง นิ้วและแผ่นเหล็กฐานรองสกรูยึดชุดรางอลูมิเนียมเข้ากับขอบกระบะ ทำความสะอาดขอบไลเนอร์พร้อมสำหรับการติดตั้ง ที่ระยะ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทางด้านซ้ายและด้านขวา
ติดตั้งแผ่นยางฟองน้ำ
ที่ด้านซ้าย ขวา และด้านหน้าตามลำดับ นำชุดฐานโรลบาร์ขึ้นสู่รถ จากนั้นตรวจสอบช่องไฟด้านหน้าให้ลักษณะโค้งเป็นแนวเดียวกับตัวรถทางด้านซ้ายและด้านขวา ทำการประกอบชุด Quick Clamp โดยประกอบโบลต์ แหวนสปริง แหวนอีแปะ และอลูมิเนียม Quick Clamp ตามลำดับ และประกอบ Quick Clamp ตัวล่างเข้ากับยางรอง Quick Clamp จากนั้นจึงนำมาประกอบเข้าด้วยกันให้เหลือช่องไฟสามารถคล้องกับขอบกระบะได้ ทำการติดตั้ง Quick Clamp ตามระยะ ยึดเข้ากับชุดรางอลูมิเนียมให้แน่นด้วยประแจเบอร์ สิบสาม จัดเตรียมชุดเสาสวิงหน้า โดยที่โครงเสาสวิงยึดเข้ากับชุดแกนรางสไลด์ และชุดแขนสวิงยึดเข้ากับชุดแป้นแขนสวิง จัดเตรียมชุดประแจเบอร์ สิบเจ็ด และหกเหลี่ยมเบอร์ หก ทำการประกอบชุดโครงเสาสวิง โดยประกอบโบลต์หัวหกเหลี่ยม บูทเหล็ก และบูทพลาสติก เข้ากับชุดแกนรางสไลด์ จากนั้นประกอบชุดโครงโดยประกอบบูทพลาสติก แหวนที่แปะ และน็อตกันคาย ตามลำดับเข้ากับชุดโครง ทำการยึดให้แน่นด้วยประแจเบอร์ สิบเจ็ด การประกอบชุดแขนสวิง นำแหวนพลาสติกประกอบยังชุดแป้นแขนสวิง จากนั้นประกอบบุชเหล็กเข้ากับบุชพลาสติก และสวมลงในชุดแขนสวิง แล้วประกอบลงในชุดแป้นแขนสวิง จากนั้นทำการใส่แหวนที่แปะ และน็อตกันคาย แล้วจึงยึดให้แน่นด้วยประแจเบอร์ สิบเจ็ด ทำการประกอบชุดบุชเสาสวิงหลังเข้าด้วยกัน จากนั้นประกอบใส่ชุดเสาสวิงหลังที่มีการประกอบบุชพลาสติกไว้อีกด้านแล้ว นำไปประกอบกับชุดแป้นเหล็กยึดเสาสวิงหลัง ใส่แหวนอีแปะ และน็อตกันคาย ยึดให้แน่นด้วยประแจเบอร์ สิบเจ็ด ทำการตั้งระยะแป้นเหล็กยึดเสาสวิงหลัง ให้ห่างจากขอบอลูมิเนียม เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ทำการยึดโช้คอัพเข้ากับชุดแป้นเหล็กเสาสวิงหลัง จากนั้นยึดโช้คอัพลักษณะเดียวกันที่ด้านบนด้วยน็อตกันคาย ทั้งด้านซ้ายและขวา ทำการทดสอบการสวิงท้าย นำชุดฝาลิดขึ้นติดตั้ง ประกอบชุดเสาสวิงหน้าเข้ากับแป้นฐานบานพับที่ฝาลิดด้วยน็อตจาน จากนั้นประกอบเสาสวิงท้ายในลักษณะเดียวกัน ทำการประกอบชุดสายไฟที่เสาสวิงหน้าเข้ากับสายไฟที่ตัวฝาลิด จากนั้นทำการเก็บรายละเอียดงานให้เรียบร้อย ทำการปรับตั้งระยะช่องไฟรอบตัวรถ โดยที่ระยะห่างระหว่างฐานโรลบาร์กับฝาลิดด้านข้าง ช่องไฟอยู่ที่ หกถึงแปด มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างฝาท้ายรถถึงขอบท้ายฝาลิดช่องไฟอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิลลิเมตร เช็คระยะชุดกรล็อกฝาท้ายให้อยู่ในแนวเดียวกันกับชุดแป้นล็อกกร จากนั้นยึดให้แน่นด้วยประแจเบอร์ สิบสาม ติดตั้งป้ายโลโก้แครี่บอยชุบโครเมียมที่ด้านท้าย ระยะห่างจากขอบไฟท้ายอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ติดตั้งสติกเกอร์ แครี่บอย สปอร์ต-ลิด GMX ที่ด้านข้าง ระยะห่างจากด้านหน้า เก้าสิบ มิลลิเมตร และด้านล่าง เก้าสิบ มิลลิเมตร ทางด้านซ้ายและด้านขวา จากนั้นทำการติดสติกเกอร์คำเตือนภายในฝาลิด จุดที่หนึ่ง ที่ฐาน roll bar จุดที่สอง ที่ไฟเบอร์ครอบชุดกร เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถติดตั้งชุด Sport Lid GMX ได้อย่างง่ายดายและสมบูรณ์